สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อบีมนะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์การทำกีตาร์ตัวแรกในชีวิตของเราเลยนะ เราไม่มี skill การใช้เครื่องมือช่าง เพราะฉะนั้นเราต้องมาฝึกใช้เครื่องมือ1วันเต็มๆค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนต่อไปค่ะ ในการทำไม้หลัง เราต้องทำให้ไม้2ชิ้นเนี่ยไม่มีช่องว่างหรือว่ามีแสงเล็ดลอดขึ้นมาค่ะทุกคน ทีเนี้ยเราก็ต้องมาทำให้ไม้2ชิ้นน่ะติดกันโดยที่มี ตัวสปริงเนี่ยเป็นตัวช่วย แล้วก็แท่นเนี้ยเป็นตัวบีบให้ไม้2ชิ้นติดกันค่ะ แล้วก็เราก็จะรอกาวแห้งนะทุกคน ทีเนี้ยไม้หน้าเราก็ต้องทำเหมือนกับไม้หลังนะทุกคน รอกาวแห้งเราจะมาดัดไม้ข้างกัน ส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์การช่วยในการดัดไม้ข้างนะทุกคน โดยเราจะใช้ความร้อนเข้ามาช่วยค่ะ เราก็จะได้ไม้หลังแล้วนะคะ ไปตัดตามแบบ ทีนี้เราจะเริ่มติดเบสซิ่งกันค่ะ เราก็รอให้กาวแห้งนะคะทุกคน เราก็จะได้ไม้ข้างที่เราไปดัดมาแล้ว เราจะทำให้ไม้ข้างเนี่ยมีสัดส่วนความโค้งตามแบบ แล้วก็เราได้ไม้ข้างแล้วเนาะ เราจะมาติดกระดูกงูกันทุกคน แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ รอให้มันแห้ง เราก็จะมาใส่เบสซิ่งไม้หลังกันนะคะ ค่ะตอนนี้มือบิมบวมเลยนะทุกคนแดงด้วย ไม้หน้าก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอาจจะติดคนละแบบ เราก็ มาประกอบกันค่ะ ไม้หน้าไม้ข้าง ไม้หลัง ทีนี้เราจะมาทำ binding ค่ะ ขั้นตอนนี้ใจเต้นตุบตับมากเลยนะ ถ้าพังเนี่ยอาจจะต้องได้ไปเริ่มใหม่ของตอนแรกเลยค่ะ แล้วก็โลโก้อันนี้แฟนของเราเป็นคนออกแบบให้นะ ส่วนที่มาของโลโก้เราจะมาทำอีกคลิปนึงนะคะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเหลาคอแล้ว เหลาคอเนี่ยใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ปวดแขนมากๆเลยทุกคน ทำตามสัดส่วนความโค้งมาตรฐานเสร็จแล้วเราก็ลองจับลองมือของเราอะถ้าเราพอใจก็คือเป็นอันพอนะคะ ใช้กระดาษทรายเนี่ยทำเขาเรียกว่าอะไรขัดให้จนเรียบเลย ตอนนี้เป็นการขัดเฟส เราจะได้ body กันแล้วนะ ทีนี้เราจะไปเรียนตอกเฟสเรียนทำสีที่อุทัยกันค่ะ เหมือนเดิมแหละทุกคน เราอะไม่มี skill การพ่นสีเลย เราก็เลยต้องพ่นจากน้ำเปล่ากับกล่องลังนะคะ เราก็จะมาลงตัวกีตาร์จริงๆเลย ตอนนั้นอะเราจำได้ว่าเราเก่งมากๆเลย เพราะว่าเรากลัวมันพังหรือว่ากลัวมันเยิ้มอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้นะทุกคน โดยที่ก็ เป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมยอดมาก เราก็จะมาติด bridge set up กีตาร์นะทุกคน เราก็จะได้กีตาร์ตัวแรกในชีวิตของเราแล้ว ส่วนเสียงเราจะอัดคลิปแยกไว้ให้ได้รับฟังต่างหากนะทุกคน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจสำหรับบีมด้วยนะ